สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องคนเล่นรถเก่านะครับ ชี้เป้ารถสวย เก้าสิบ กันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้มาชี้เป้า Toyota Mighty X นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวพลัสนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกจะไม่มีโป่งนะครับ รถสภาพเดิมมากนะครับ รถสวยๆกันเลยนะครับ เครื่องยนต์สะอาดนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลวิ่งทางไกลได้สบายนะครับ ภายในเดิมๆสวยๆเลยนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะครับ สีสันสวยๆกันเลยนะครับ สีเงาเงาฉ่ำๆกันเลยนะครับ รถช่วงล่างดีนะครับ คัสซีสวยนะครับ ตัวถังรถไม่มีผุเลยนะครับ ถ้าใครที่หารถไว้ใช้งานนะครับ คันนี้เหมาะมากนะครับ เพียงราคา แปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เอกสารพร้อมโอนเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ